สำหรับละครเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่าเข้มข้นขึ้นทุกตอนเลยจริงๆสำหรับละครเรื่องเข็มซ่อนปลายของผู้จัดเจี๊ยบโสภิตนภาและก็พิมพิมมาดาทางช่องเจ็ดสีกับกันขนทัพนักแสดงมากฝีมือมาฟาดฟันกันไม่ว่าจะเป็นนุ่นวรนุชและทิสาวริธิสางานนี้นะคะบอกว่าเรตติ้งเนี่ยยืนหนึ่งไร้คู่แข่งจริงๆโดย EP ล่าสุดของค่ำคืนวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาทำไปได้สูงถึง 4.5 กันเลยทีเดียวเรียกว่าทำสถิติใหม่ของตัวเองได้สำเร็จนะคะ